เชิญนั่งขัดสมาธิ วันนี้เราก็ได้เวลา เรียกว่าช่วงบันเทิง เรามีโอกาส เราจะได้ enjoy ลมหายใจ เป็นการบันเทิงของนักปฏิบัติปกติไม่ค่อยได้ enjoy ลมเรื่องอื่นเสียมากกว่า วันนี้เราก็มีโอกาสวางภาระ ต่างๆชั่วคราว ก็เรา มีภาระภารกิจ มากมาย แล้วก็ไม่ใช่ภารกิจ ปัจจุบันอย่างเดียว ภารกิจที่กำลังยุ่งเกี่ยวในปัจจุบันก็หนักอยู่แล้ว ก็ยังจะเอา ภารกิจที่หมดไปแล้วจบไปแล้วไปคิด คิดวกวนจน เหน็ดจนเหนื่อยจนเบื่อ เอาเรื่องอนาคต มาคิด จน เต็มสมอง สมองแล้วนี่รกรุงรังเหลือเกิน มีแต่ของไม่มีประโยชน์ มีแต่ของมี มีโทษเต็มหมดเลย ดังนั้นการทำสมาธิภาวนา ให้ กำหนด ว่า ใน ช่วงนี้ ว่าเราจะ วางภาระ เราจะวางกระเป๋าเดินทาง ไว้ชั่วคราว ไม่ใช่ทิ้งเลยก็ได้แต่ว่าวางไว้ชั่วคราว บอกตัวเองนี่ไม่ใช่เวลา ที่จะไปคิด เรื่องครอบครัวจะไปคิดเรื่องการงาน จะไปคิดเรื่องปัญหาชีวิตทั้งหลาย เป็นโอกาส ที่เราจะได้ enjoy ชีวิตของเราบ้าง enjoy ชีวิตในทางสร้างสรรค์ <coughs> เพราะสมาธิ จะเกิดขึ้น จากความสุข ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวความสุข แต่มันเป็นความสุขที่เกิดภายใน จิตใจที่สงบ เท่านั้น ที่จะเกิดปัญญา จิตใจที่สงบเท่านั้นที่จะมีความเข้มแข็ง พอที่จะชนะ ปัญหาต่างๆในชีวิตเราได้ ตอนนี้เป็นช่วง เพิ่มพูนกำลัง ภายใน ทุกวันนี้คน ไม่อยาก ทำความเพียรทางจิตมีความขี้เกียจขี้คร้าน เขาจะอ้างว่า มันอยู่ที่ใจ ไม่ต้องไปลำบากไปนั่งสมาธิปวดหัวเข่าทรมาน มันอยู่ที่ใจ แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่ามันอยู่ที่กายมันอยู่ที่วาจา มันอยู่ที่ใจ เราต้องฝึก ทั้งสามอย่างพร้อมๆกัน ใจนี่สำคัญ แต่ใจ จะแยกออกจากกายวาจาได้ยาก แต่เราไม่ระมัดระวังเรื่องกายวาจาใจเราสะอาดไม่ได้บริสุทธิ์ไม่ได้ ดังการทำสมาธิภาวนา นั้นเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เทคนิคอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจเฉพาะเวลาที่เรานั่งหลับตาด้วย มันอยู่ที่ วิถีชีวิตของเราทีเดียวว่าในชีวิตประจำวัน เราอยู่อย่างไรมีความสัมพันธ์ กับสิ่งนอกตัวอย่างไรกับครอบครัวกับคนรอบข้างอย่างไร แต่เรามาทำสมาธิภาวนา จะทำความพอใจ ให้เกิดขึ้น ดีเนาะเรามีโอกาสอย่างนี้ มาอยู่ในสถานที่ สบาย อากาศไม่ร้อนไม่หนาว สิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเอื้ออำนวยให้เราได้ ชิมรสของความสงบได้บ้าง เมื่อสิ่งแวดล้อมดีแล้ว มาอยู่ที่เรา ที่จะ ได้ประโยชน์ ด้วยการตั้งอกตั้งใจ ในเบื้องต้น เราต้องการให้จิตใจเรายอม อยู่ในปัจจุบัน อย่างเป็นผู้รู้ผู้เดินผู้เบิกบาน อยู่กับ การสัมผัส ของลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นี่คือหลัก แต่จิตใจของเราเหมือนลิงมันไม่ค่อยชอบอยู่นิ่ง มันชอบกระโดดโลดเล่นนั่นก็เป็นความสุขของจิต ที่ยังขาดการฝึกอบรม นี่ก็เป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับไม่เพิ่งรำคาญไม่เพิ่งหงุดหงิด ตัวเอง ก็ทำไป เรื่อยๆแต่การทำไปเรื่อยๆนั่น ต้องมีเป้าหมาย ทำไปเรื่อยๆไม่มีเป้าหมายเรียกว่าปฏิบัติเลื่อนลอย ทำเรื่อยๆกับทำเลื่อนลอยนี่ไม่เหมือนกัน มีเป้าหมายมีความตั้งใจ ที่จะตามเดินไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายก็คือความสงบ ความสงบ ก็เป็น ฐานของปัญญา สิ่งสูงสุดที่เราเราต้องการก็คือปัญญา ในระหว่างการฝึก จิตให้ ยอม อยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้นสิ่งหนึ่งเรียกเป็น วาระของสมถกรรมฐาน ก็จริง แต่ปัญญาก็ยังทำงานเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นจิตใจเราเผลอ ไปคิดเรื่องอื่นพอเรารู้สึกตัว เราก็ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไล่ออกอารมณ์นั้นออกจากใจจะรับรู้ ว่าเป็นของไม่แน่นอน จะมองในแง่อนิจจังก็ได้มองในแง่ทุกขังก็ได้มองในแง่ อนัตตาก็ได้ ว่ามันเป็นของไม่แน่นอน หรือว่ามองในแง่ ทุกขัง เรารู้ว่าความคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่อง เรื่องอะไรต่างๆนั้น ไม่สามารถนำความสุขที่แท้จริง มาสู่จิตใจเราได้ แปลว่ามีความบกพร่อง เราก็เลยปล่อย ถ้าว่าเราเอาแต่สมถะล้วนก็ใช้กำลังจิตข่มเลยเพราะจิต เริ่มคิดเรื่องอื่นตัดหมดนะ ตัดขาด ทั้งต้นใหม่ อันนี้เรียกว่าสมถะล้วนซึ่งบางครั้ง ก็เป็นวิธีการที่ดีเหมือนกัน แต่โดยทั่วไปต้องการให้ใช้ปัญญาประกอบ เพราะถ้าเราเกิด ปัญญาเบื่อที่จะไปคิดเรื่องอดีตเบื่อที่จะคิดเรื่องอนาคต เบื่อที่จะ ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านวุ่นวายในเรื่องต่างๆหรือว่าเบื่อที่จะปล่อยให้จิต งงเงาหาวนอน เมื่อเราเห็นความทุกข์ เห็นความบกพร่องอย่างชัดเจนสมถกรรมฐานเราจะเจริญก้าวหน้า ดังนั้นเราไม่ต้องแยกหรอกสมถะวิปัสสนามันอยู่ด้วยกัน หลวงพ่อชาที่เป็นอาจารย์ของ อาตมาจะเน้นในเรื่องนี้สมถะกับวิปัสสนาอยู่ด้วยกัน พูดก็พูดได้สมถะก็ข้างหนึ่งวิปัสสนาก็ข้างหนึ่งเหมือนกับไม้ท่อนหนึ่ง ทาง ปลายข้างหนึ่งก็เรียกว่าสมถะปลายข้างหนึ่งก็เรียกว่าวิปัสสนาแต่ว่ายิบขึ้นมามันหยิบทั้งสองข้าง เพราะว่าอยู่ไม้ท่อนเดียวกัน ฉะนั้นงานของเราก็คือ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วอยู่ดูตรงไหนก็ได้ ตรงไหนที่เราชอบ เพราะว่าเรากำลัง enjoy ลมหายใจ เราจะ enjoy ตรงไหนก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก จิตใจกำหนดตรงนั้นรู้สึกสุขสบาย enjoy ตรงนั้นก็ enjoy ไปนะไม่ผิด แต่ถ้ารู้สึกว่าลมมาชอบอยู่ที่หน้าอกอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกสบาย มัน enjoy ตรงนั้นมากกว่าก็ไม่เป็นไร ถ้ารู้สึกว่าดูการ การ ยุบการพองที่ ที่ท้อง enjoy มากกว่าก็ enjoy ตรงนั้นสิ enjoy ตรงไหนก็เอาตรงนั้น เพราะต้องการมีความ สุขต้องการให้มีความพอใจ หาแนวทางปฏิบัติที่เหมาะ กับเรา เพียงแต่ว่าอย่าให้จิตใจเป็นนิวรณ์ อย่าให้จิตใจเพลิดเพลินกับสิ่ง ไร้แก่นสารสาระ ก็ใช้ได้แล้ว ให้อยู่ในปัจจุบัน มีสติ คือระลึก อยู่ใน อารมณ์กรรมฐานคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีสัมปชัญญะ คือมีความรู้ตัว สามมีอาตัปไปคือมีความพยายาม สามข้อนี้ฮะ มีความรู้ตัว มีไหมเดี๋ยวนี้มีความรู้ตัวไหม สอง มีสติ คือไม่ลืมลมหายใจ สามมีความพยายามนะ ถ้าไม่พยายามมันก็ไม่ได้อะไรนะ มีความพยายามอย่างสม่ำเสมอ อยู่ในปัจจุบัน รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกอยู่ในปัจจุบัน มีความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เช็คทั้งสามอย่างนี้เป็นระยะระยะ แต่ขาดความ รู้ตัวเดี๋ยวก็จะจะเบลอเบลอไปก็ได้ ให้การกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วพอดีพอดี ไม่ดึงไป ไม่ย้อนไปให้พอดีพอดี อยู่ในปัจจุบัน ร่างกายเรานิ่งก็ช่วยให้จิตใจเรานิ่ง นั่งตัวตรงรู้ตัว นี่เราเริ่มแต่เช้าพวกเราขับรถออกมาจากกรุงเทพแต่เช้าเป็นไปได้ว่า พอนั่งแล้วก็ ง่วงบ้างถ้าง่วงก็ลืมตาก็ได้ มองข้างหน้ามองที่พื้น นั่งตัวตรง การภาวนา เป็นสิ่งที่เราต้อง enjoy ใช้ปัญญาของตัวเองว่าทำยังไงเราจึงจะ enjoy การภาวนาของเรา เขารับรองว่า enjoy เมื่อไหร่ก็จะก้าวหน้าเมื่อนั้น แต่ไม่มีความสุขไม่ enjoy การภาวนาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ ทำไปเรื่อยๆไม่เอาอะไร จากการภาวนาเอา เอาจริงเอาจังอย่างเดียวพอ